สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ วันนี้นะครับหน้าตามหน้าปกเลย วันนี้จะพามาดูรถนะครับที่อัปเดตร้านล่าสุดก็คือหมายถึงว่าราคาเริ่มต้นที่แสนกว่าบาทคันไหนเดี๋ยววันนี้พาไปดูแต่นี่คือดูด้านหลังนะครับ ผมถ่ายเริ่มถ่ายจากด้านหลังก่อนเลย เป็นอันนี้นะครับเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ เป็นรถ มือเดียวป้ายแดงนะครับรถมือเดียวป้ายแดง แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กิโลนะครับคันนี้เลขไมล์สองหมื่น กิโลนะครับรถมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์สองหมื่น กิโลแท้แน่นอนนะครับ เลขไมล์แท้การันตีศูนย์เลยนะครับ คันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมนะครับ เริ่มต้นออกรถที่ หก บาทนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว นี่คือสภาพที่เพิ่งเข้ามาแม็กไลเนอร์เดี๋ยวซื้อใส่ใหม่ให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเลย ก็คือสภาพเดิมๆแบบนี้เลย เลขไมล์สองหมื่นกิโลนะครับ กุญแจสามลูกครบนะครับคันนี้กุญแจสามลูกครบ นะครับ ภายในนะครับ ผมบอกได้เลย ตอนนี้กำลังทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ภายในก็สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดนะนะครับคันนี้ เลขไมล์สองหมื่นกิโลนะครับ ส่วนคันนี้มานะครับเป็น All New นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คันนี้ราคาเดียวกันปี สิบเก้า นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวคันนี้เป็น Highlander ตัวสูงนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า นะฮะเนี่ยคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ก็เพิ่งมาราคาก็เดี๋ยวค่อยโทรหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งราคาเดี๋ยวคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ส่วนสีขาวเมื่อวานนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ สีขาวจองแล้ว วันนี้เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านนะครับ ราคาแสนกว่าบาทคันไหนนะครับ ราคาเริ่มต้นที่แสนกว่าบาทคันไหนไปดูกันเลยครับ มานะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ คันนี้นะครับวีโก้แชมป์สีขาวลูกค้าวางจองเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปส่งมอบนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะนะครับ แล้วก็มานะครับเป็น นะครับคันนี้นะครับเตอ่านะครับอัปเดตร้านนะ อันนี้ยาริส หนึ่งจุดห้า นะครับคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนไททันปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่อ่าหนึ่งแสน นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไททันปี สิบสอง นะหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน สิบสองนะอันนี้นะครับอ่า อี วีออสนะครับ ลูกค้าจองแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้จองแล้วนะครับ จบไป สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ วีออสปี สองพันสิบสาม นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ All New นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้มาเลยมาใหม่ๆนะครับ คันนี้มาใหม่นะนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะรีวิวให้ดูเร็วๆนี้นะครับ ก็ขยับมานะครับ ก็จะพามาชมนะครับ ก็จะเป็นนะครับนิสสันอ่าคันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็นิสสันนาวาร่า สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนิสสันมาร์ชนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าซีวิกนะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้มีจริง Toyota กระบะ Toyota หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ปี สองพันหก นะครับ Toyota กระบะ Toyota หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครื่องดี แอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota คันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับก็เข้ามาชมรถได้เลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนจอดคู่กันวีโก้แชมป์ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยสำหรับลูกค้านะครับ สนใจออกมารถได้เลยนะครับ คันนี้สวยๆอีกเหมือนกันนะครับ คันนี้นะนะครับเนี่ยนะครับ ราคานะครับคันนี้นะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับกับวีโก้แชมป์เลยนะครับ ได้วีโก้แชมป์ไปนะครับ มาดูนะครับก็เป็นนิสสันอเมร่าอีกหนึ่งคันนะครับอเมร่าคันนี้ก็ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็นิสสันอเมร่า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ มาขยับมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ All New Isuzu นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์เก้าหมื่น คันนี้จบไปแล้วลูกค้าวางมัดจำเมื่อวานนี้มาชมรถจบไปแล้วนะครับอ่าสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ Toyota Revo สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เงินดาวน์เงินสด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็สวยไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็จองแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ Revo นะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ก็ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กิโลนะครับ เนี่ยนะครับ Revo ปี สองพันยี่สิบสอง นะ อันนี้ Mitsubishi Triton มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลนะครับ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เงินสดเอาไปเลยนะครับ รถสวยๆเลยนะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ Mitsubishi Triton นะครับ ส่วนคันนี้ All New นะครับ Isuzu นะครับ ก็ คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลยนะครับ All New Isuzu อีกเหมือนกันนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหน คันนี้นะครับกำลังเปลี่ยนโช้ค สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับ Vigo Champ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนโช้คนะครับ ส่วนคันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท วันนี้จะเข้าทำการล้างช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ส่งมอบลูกค้านครพนม พี่เขามาจองเดินทางมาจากนครพนม วางมัดจำนะครับ จบเงินสดเรียบร้อย วันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้แล้วนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท จบลูกค้าไป สองแสนหกหมื่น บอกแล้วไงนิพนธ์ออโต้คาร์ลดให้ได้แน่นอนสำหรับลูกค้าที่เข้ามานะครับลดให้ได้แน่นอนนะครับ สนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยครับ